นี่ วี อาร์ นะครับ วี อาร์ ปรับ volume R ความเปลี่ยนแปลงที่ vary ค่าได้นะครับ ปรับเพื่อ control เห็นไหมครับ ผมจะเริ่มจากที่หมุนช้าก่อนนะครับ ให้เขาหมุนช้าๆ นะครับ ตอนนี้หมุนช้า นะครับเราผม control ให้เขาหมุนช้าด้วยวงจรนี้นะครับ ใช้อุปกรณ์ ไอ ซี อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่งตัว แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์มาใช้สำหรับวงจรนี้แค่ห้าชิ้นเองนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปใครสนใจอยากจะต่อวงจรนี้เป็น ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ตอนนี้ผมจะสาธิตให้ดูก่อนว่านี่เรา control มอเตอร์ ดี ซี มอเตอร์ตัวนี้นะครับด้วย แหล่งจ่าย ยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้นะครับ แหล่งจ่ายไฟ ยี่สิบ โวลต์ ดี ซี ครับ นะฮะ โทษ ให้เขาหมุนช้าก็ได้นะครับ หรือให้เขาหมุนเร็วก็ได้ นี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มันช่วยเขาหมุนเร็ว ก็คือปรับที่ วี อาร์ นี่ครับ หรือ volume ก็ได้นะครับตัวนี้ อยากใช้งานเป็น ตัวนี้ก็คือจะบอกเลยนะครับ ก็คือ ค่าความต้านทานที่ปรับค่าได้ครับ อย่างตัวนี้ผมใช้ค่าที่ สิบแปด เค นะครับ ก็สามารถ vary ค่าได้จาก ศูนย์ โอห์มถึง สิบแปด เค โอห์มเลยนะครับ ก็คือ การ vary ค่า ความต้านทานแต่ละครั้งเนี่ยจะส่งผลต่อวงจร และทำให้ได้ output ที่แตกต่างกัน ก็คือไป control d c.motor ตัวนี้นะครับ นะครับ เขาหมุนเร็ว ครับหมุนเร็วขึ้น นะครับปรับให้เขาหมุนเร็วขึ้น บ้าง จะสุดแล้ว ปรับลงนะครับ เร็วเกินก็ปรับลง ประมาณนี้ฮะ คือการ control ดี ซี มอเตอร์เนี่ย เราไปประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่างเลยนะครับ คุณเอาไปทำ วงจรเนี้ยไป ทำจักรยาน ไฟฟ้าที่ควบคุมความเร็วได้ นะครับคุณจะให้เขาวิ่งช้าวิ่งเร็วก็วงจรนี้ครับ ง่ายๆให้รู้หลักการก่อนนะครับ ปรับช้าลงนะครับ นี่ปรับให้ช้า เร็วขึ้น ปรับอีก เพิ่มความเร็วครับ ควบคุมความเร็วของ ดี ซี มอเตอร์ นะครับ ด้วยวงจรง่ายๆ มีอุปกรณ์ หนึ่ง วี อาร์ นะครับตัวนี้ขนาด สิบแปด เค แล้วก็ มี ไอ ซี หนึ่งตัว lm สามหนึ่งเจ็ด นะครับ lm สามหนึ่งเจ็ด นะฮะ lm สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งตัว มี C เซรามิกสองตัวนะครับ C เซรามิก สองตัว นี่ครับ C เซรามิกค่า ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโคร สองตัว นี่ ไอ ซี ครับ สามหนึ่งเจ็ด ตัวนี้ นะครับแล้วก็มีความต้านทาน สองร้อยยี่สิบ โอห์มอีกตัวหนึ่ง เราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ มี ความต้านทาน สองร้อยยี่สิบ โอห์ม หนึ่งตัว Cap capacitor นะครับ เซรามิกนะครับเซรามิก เซรามิก ขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ สองตัว สองตัวนะครับ สองตัว แล้วก็ วี อาร์ ครับ วี อาร์ สิบแปด เค โอห์ม ครับ แล้วก็มี ไอ ซี lm สามหนึ่งเจ็ด นะครับตามร้านอิเล็กทรอนิกส์มีขายทั่วไปนะครับตัวละยี่สิบบาทนะครับส่วน วี อาร์ เนี่ยสิบบาท ก็เป็นสามสิบบาทผมซื้อ อาร์ หนึ่งตัวก็เป็นสามสิบเอ็ดบาทนะครับ C นี่ก็ ตัวละบาทไปลงทุนสามสิบสามบาทสร้างวงจรนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้นะครับดูไปเพลินๆ ลดได้นะครับ เดี๋ยวมันจะช้าครับ ดูมันช้า ดูหน่อยสิ body เป็นยังไง นี่ครับ หมุนช้านะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้เขาหมุนเร็วขึ้น ใครอยากได้วงจรรอท้ายคลิปนะครับ วันนี้ผมจะสาธิต การหมุน การควบคุมเขานะครับ ความเร็วความช้านะครับปรับให้เร็วขึ้น เร็วขึ้นสิพ่อหนุ่มนี่ไปแล้วเร่งขึ้นเร่งขึ้นเร่งขึ้นอีก เห็นไหมครับ วงจรง่ายๆนะครับใช้อุปกรณ์แค่ห้าชิ้นนะครับ Control ดี ซี Motor ตัวนี้ นะครับ คุณประยุกต์ใช้งานอะไรก็ได้นะครับ คุณเอาไปประยุกต์ใช้งานอะไรก็ได้นะครับ หลากหลายแล้วแต่จินตนาการของคุณเลย นะครับส่วนผมเอามาทำ generator เล็กๆครับ generator เล็กๆสร้างไฟฟ้าใช้ นะครับ อ่ะคราวนี้ก็มาถึง วงจรกันแล้ว ครับ ครับเจตนาของวัตถุประสงค์ของวิดีโอนี้ ต้องการเผยแพร่ วงจรนี้นะครับวงจร control มอเตอร์นะครับ เล่นกันอีก ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ลดความเร็วเขาลงครับ ลดโปรแกรมปรับ พี อาร์ นะครับ มาที่นี่ เขาวิ่งช้า หมุนช้า นะครับตอนนี้แล้วก็ เร็วขึ้นหน่อยสิเร็วขึ้นเกิดอะไรขึ้น นะครับ นี้บอกอะไรคุณไหมครับ บอกว่า ความเร็ว เป็นตัวแปรหนึ่งในการสร้างไฟฟ้าใช่ไหมครับ ความเร็ว ก็คือความถี่นั่นเองนะครับ มีการเปลี่ยนบ่อยครั้งถี่ครั้งขึ้นก็สร้าง อี เอ็ม เอฟ ได้มาก นะครับ แต่ วิดีโอนี้ เรามาว่ากันตรงนี้ก่อนนะครับการควบคุมความเร็วของ ดี ซี Motor เพราะมันมันหมายถึงการจูนนะครับ จูนเพื่อ เซตค่าที่เราต้องการนะครับ โอเคครับต่อไปก็ ดูวงจรกันครับ วงจรนี้นะครับ ดี ซี Motor Speed Control การควบคุมความเร็วของ มอเตอร์กระแสตรง ด้วยวงจรง่ายๆ นี่นะครับวงจรนะครับ รับไฟจากแหล่งจ่ายมาแหล่งจ่ายไฟ ดี ซี มานะครับหรือแบตเตอรี่ก็ได้ครับ ยี่สิบโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ก็ได้นะครับ ได้แรงดัน output นะครับ วงจรตามนี้นะครับ เรามาดูอุปกรณ์นะครับ นี่ C ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครนะครับ นี่เล็กๆนี่ มันจะเขียนว่าหนึ่งศูนย์สี่นะครับเขียนเลขหนึ่งศูนย์สี่ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโคร C เซรามิกนะครับใช้สองตัวนะครับ ตรง Input คอม Input และ คอม Output นะครับ C สองตัวแล้วก็มี ความต้านทาน สองร้อยยี่สิบ โอห์ม ไอ ซี lm317T แล้วก็ วี อาร์ สิบแปด เค นะครับ ก็ต่อวงจรตามนี้นะครับ และคุณจะได้วงจร Control d c.motor บอกมานะครับกดติดตามไว้แล้วก็ inbox มา มีเรื่องสนุกสนุกอีกเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ดับนะครับยังหมุนอยู่ครับหมุนเบาๆช้าๆ control ให้เขาหมุนช้านะครับ อ่าเร่งขึ้น เร่งขึ้นได้ครับ ยังหมุนอยู่นะครับ นะครับหมุนช้าๆ